นายสมพรปัดฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายอำเภอหลังสวนและเจ้าหน้าที่ทหารนำรถ อี เอ็ม ซี พร้อมถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปมอบให้กับชาวบ้านหมู่ที่ห้าบ้านหนองโหลนตำบลนาคาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้มีน้ำท่วมในพื้นที่โดยพบว่าชาวบ้านหลายร้อยหลังคาเรือนนับพันคนไม่สามารถเดินทางเข้าออกจากหมู่บ้านได้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้เนื่องจากระดับน้ำมีความสูงมากกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรบางจุดสูงถึง แปดสิบ เซนติเมตรทางเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้นำกำลังมาคอยช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ตั้งแต่วันนี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ขณะที่บ้านปากปีหมู่ที่แปดตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรพันโทประสงค์โอวาทลานพรผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบห้า กรมทหารปืนใหญ่ที่ ห้า ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าได้เกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้บ้านพังเสียหายทั้งหลังและมีผู้ติดอยู่ในบ้านจึงได้สั่งการให้กำลังทหารไปยังที่เกิดเหตุพบว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านไม่มีเลขที่ถูกน้ำป่าซัดจนบ้านพังเสียหายทั้งหลังทางทหารจึงได้นำเชือกลอยตัวข้ามคลองเข้าไปนำชาวบ้านที่ติดอยู่ในตัวบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์และเมื่อช่วยชาวบ้านออกมาได้แล้วพบว่ากระแสน้ำป่าได้พัดเอาบ้านลงสู่ลำคลองเรียกว่ารอดตายได้อย่างหวุดหวิด ขณะที่สมาชิก Facebook คนหนึ่งก็ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพลงในเพจแจ้งข่าวชาวสวีซึ่งเป็นภาพน้ำสีขุ่นท่วมบ้านจนมิดหลังคาพร้อมแจ้งข้อความว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เพื่อทราบขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะบ้านห้วยใหญ่ซอยห้วยอินทนินหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพรตอนนี้น้ำท่วมหนักมากมีคนแก่อยู่ที่บ้านกำลังขนของยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือหน่อยขณะเดียวกันในช่วงเย็นวันนี้ก็พบว่าทางหลวงสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด บริเวณหน้าพระบรมธาตุสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรก็มีน้ำท่วมผิวการจราจรจนรถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ทั้งขาขึ้นขาล่องทั้งสี่ช่องจราจรจึงต้องปิดการจราจรทั้งหมดด้านนางสุนารีบุญชุบหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภจังหวัดชุมพรก็ได้สรุปความเสียหายในเบื้องต้นของพื้นที่จังหวัดชุมพรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันว่าจังหวัดชุมพรมีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวม สี่ อำเภอ สิบแปด ตำบล หกสิบหก หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน เจ็ดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนหนึ่งแห่ง วัดหนึ่งแห่ง มีน้ำท่วมระดับสูง น้ำท่วมถนน รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ